สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลนะครับ มาแนะนำกันอีกเช่นเคยครับผม
หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ดังนะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับให้ความเคารพศรัทธามากมายนะครับ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมนะครับ หลวงปู่หมุนท่านก็เก่งนะครับอายุยืนยาวด้วยนะครับ100 กว่าปีนะครับ ท่านไม่ธรรมดานะครับหลวงปู่หมุนนะครับ วัตถุมงคลของท่านออกแต่ละรุ่นนะครับที่ออกมานะครับ ล้วนได้รับความนิยมนะครับชมชอบจากลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทุกวันนี้ก็หายากนะครับ วัตถุมงคลของท่านแต่ละรุ่นก็สร้างน้อยนะครับ แต่ความต้องการมีเยอะนะครับผม ของทำเลียนแบบก็มีนะครับต้องดูดีๆนะครับผม เรามาดูวัตถุมงคลของท่านกันเลยนะครับ เป็นรูปหล่อครึ่งซีกนะครับติดบาตรน้ำมนต์นะครับ รุ่นเสาห้าบูชาครูนะครับเนื้อนวะนะครับผม จำนวนการจัดสร้าง 1,500 องค์นะครับ ทุกวันนี้ก็พบเจอน้อยมากนะครับ ของแท้ๆนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับเป็นที่เสาะแสวงหานะครับจำนวนการสร้างก็น้อยนะครับ แค่ 1,500 องค์นะครับ เป็นเนื้อนวะโลหะผสมนะครับ เจตนาการจัดสร้างดีนะครับ ปลุกเสกอธิษฐานจิตดีเยี่ยมนะครับผม นะครับถึง5 วาระเลยนะครับ เป็นของจริงของแท้นะครับผ่านพิธีนะครับ ที่ได้ทำบุญมานะครับผม เมื่อเรามีความเชื่อนะครับความศรัทธานะครับ ต้องบูชาพระแท้นะครับ ถึงจะมีพุทธคุณมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเกิดปาฏิหาริย์นะครับผม นะครับเมื่อเรานำมาบูชาแล้วนะครับ เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับและครอบครัวนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เป็นบุญวาสนานะครับ ที่ได้มาเผยแผ่นะครับบารมีท่านนะครับหลวงปู่หมุนนะครับ วัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พระเกจิอาจารย์ดังนะครับพระดีพระดังนะครับ ที่กราบไหว้ได้อย่างสบายอกสบายใจนะครับอิ่มอกอิ่มใจนะครับ เราได้นำมาให้แบ่งให้เช่าบูชานะครับ ในราคา 99,999 บาทนะครับผม นะครับประกันพระแท้นะครับ ความพอใจ 7 วันที่รับของนะครับ EMS จัดส่งให้ฟรีนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับและให้กำลังใจกันนะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ สุวิทย์วัตถุมงคล ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินใช้มีความสุข สวัสดีครับ